พวงมาลัย
เมนูวันนี้ครับพี่น้องโอ้มานี่เป็นอะไร
โอ้ย
โอ้ หล่นซะแล้ว
แต่ยั่วไม่ยั่ว
มันแซ่บหรือยัง
อืม
เอากุ้งซุปมันนี่เฮาย่างหรือเฮาจั่งใด
เอาอันเอาสาก
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนครับ สวัสดี พี่สาวเราทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี สองพาเพลิน official ด้วยครับเด้อนี่ ตอนนี้เรากำลัง
ถ้ารูดาเอาสิบอกให้บอม
ย่างหมูนะครับ
ถ้ารูดามันบ่สุก
กำลังย่างหมูเนาะพี่น้อง
อยู่ข้างใน
กำลังย่างหมูนะพี่น้อง อันนี้ กิ่งนภาอ้อมใจ
เอาถืออัน ผู้ใดถือ
เอา
อ้อมถือมามาอันหันซิมเบิ่งกันนะถูมาซิมเบิ่งกัน
นี่เจอกิ่งนภา อันนี้ หมอแคนบอล
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อันนี้กิ่งนภาอ้อมใจ
บรรยากาศวันหยุดของเราวันนี้ วันนี้หัวหน้าทำ
เดี๋ยวพี่น้องย่างหมูไปตะกินไปตะกิน อันนี้ใครเอ
ไปปูไป่ปู
ย
ค่ะ
ปูมองได้เพิ่นสิปูมองได้นั่นพื้นหนึ่งนั่นพื้น
มันหลายกล้อง
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
หนึ่ง
อี
เออนั่นพื้นหนึ่ง
อันนี้น้องเลิศ
แบ่ง จ้า
แล้วก็ยังเรากำลังย่างในการเคียนหน่อไม้อยู่ แล้วอยากกิน ซุปหน่อไม้เบิ่งแหน่
มาใหม่
เจ้าคือเฮ็ดหลายแท้แม่
เอาอันเดียวนึงได้นี่อันเดียวนึงได้นี่
กินหลายคนติ อะไร
นี่ไง
นี่ไง
นั่นพื้นหนึ่ง
เด้อพี่น้อง อันนี้ไม่บอก <laughs> จักเพิ่นตั้งชื่ออิหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พระเอกแบงค์
เออ เอาอันเอากุ้งไปล่างไปเลย
เสร็จแล้วทุกคนเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
หาทานเลยเสียงว่าจะพอจะเสียง
เบิ่งแจ่วอันดับแรกนี่ ดูอันนี้นะครับพี่ เบิ่งผัก กินเยอะๆกำลังปูสาดมื้อนี้เรากินข้าวกลางเดินเด้อพี่น้อง กลางเดินหน้าบ้านเลย กลางเดินแบบแบ๊วๆ
เร็วจะพาไปอันประเทศอันนี้
อะไร
ย่างกุ้ง
อะไรนะพูดใหม่ ฮะ
ย่างกุ้ง ครอบครัวใหญ่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะซื้อหน่อย
ก็ถือแล้วนี่ไง
กุ้งมันจะไม่สุกเนี่ย
ก็ถือแล้วนี่ นี่พี่น้อง กุ้ง ประเทศญี่ปุ่น อุ๊ย
ไม่มันเป็นอัน อหย่างก็ถ้าบ้านเขาก็เอิ้นว่าอำเภอแหม
บ่
เมืองหลวงอำ
อ๋ออำเภอ
แม่นบ่ฮู้
โอ๊ย อิหยัง
ย่างกุ้งนะคะ
มีบ่คันบ่มีไข่เสียกูอันใส่น้ำซื่อๆนี่มียานางบ่แถวนี้
หมดบ่ นั่นแหล้ว มันมาแต่ไสไต่เต็มตัว อ้าว
แสดงว่าเมฆผอมลงนะคะ
ผอมลงกำลังตรอมใจ <laughs> โอ๊ย มด มดอิหยังมาแต่ไสเต็มเลย
อาหาร
อาหารหยัง
ของอีฟี่
แน่
พี่เมฆ
ว่า
อะไรอีกมันมีเยอะมากเลย
จะว่าอยู่ไสเกาะ
อะไร เดี๋ยวพี่น้องนะเราสิไปเอา ไปเอากุ้งมาย่างก่อน อันนี้ อุ๊ย ไม่เห็นหน้าเลย ใครนี่ ใคร ทำไมไม่เห็นหน้าเลย
เอาก็มันมืดไง
อ๋อ พระเอกปาร์คเกอร์ เอ้า เขาอันนี้ซะละ
ล็อกบุ๊กเสร็จแล้ว
เออ เขาบอกเด้อ ฮะ จากเลย กินกับหยัง กับหมูเหรอ
จะทำอะไรครับ
จะเอากุ้งไปย่างครับทุกคน เอากุ้งไปย่าง มันจะย่างเบิดนี่หรือเปล่า
เยอะมาก ย่างเบิดนี่ก็บ่อิ่ม เบิ่งคนเป็นซาว
ไม่ มันก็มีอย่างหลายอย่างอยู่นอกจากย่างกุ้งก็
โอ๊ะ แมงเม่าอันนี้มันมาจากไหนอะ
โอ๊ยอิหยังมัน สู
อุ้ย สวัสดีครับ
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว
นอนเป็นยังไงบ้าง นอนอยู่บ้านสวนคืนแรกเป็นยังไงโอ๊ยคืนแรกพะนะวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ฝันดี ฝันดีครับ
ฝันดีติ
ฝันเห็นเลขด้วย
โอ้
พี่บอลเดี๋ยว
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ทำกุ้ง
สิเว้าให้ฟังเด้อ มานอนบ้านสวนมื้อนี้ สี่โมงแลงทันได้นอนอยู่
ฮ้อน
ร้อน
ฮ้อนแรงทั้งอ้าวทั้งหยัง
ร้อนแรง
Very hot.
เอ้า ข้อยสิไปล้างผักต่อ
Very เดี๋ยวหาหม้องวางก่อน
อันนี้แฟนพี่เมฆนะครับ
โอ้
นี่
เอาเธอคือโอ้ยกักแท้ฉันต้องขึ้นหลาย นั่งกินน้ำในพี
เอา
ไอ้แต่เจ้าคิดหลาย
ผู้ใดนี่
มาออดิชั่น
มามาหยัง
เป็นนางเอกค่ะ
บ่รับจ้า
บ่
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เพิ่นมาเอาแล้วพี่น้องบ่ได้ไปดอก
มาออดิชัน เอ้า บ่ได้ไปแล้วล่ะติ
ไปหาขอเขาคือเก่าล่ะ
<chuckles>